What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old.
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่รับชมอยู่ทางช่องโตยเจริญยนต์ทาง YouTube นะครับ แล้วก็ทางเพจโรงกลึงโตยเจริญยนต์โคราชนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปนะครับที่จะมารีวิวให้ทาง FC ที่ติดตามโรงกลึงแล้วก็ติดตามช่อง YouTube โตยเจริญยนต์นะครับ คือแข้งนะที่วางอยู่ตรงหน้านี้นะครับผมนะครับ ชุดนี้เราทำไว้ทั้งสับและก็ขายขาดนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆที่รับชมอยู่เนี่ยสนใจนะเครื่องเก่ารู้สึกว่ามันใช้งานไปแล้วเกิดหลับขึ้นมาแล้วไส้แตกอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถโทรมาสั่งซื้อที่เราได้นะครับ แข้งพวกนี้จะเป็นแข้งมือสองนะครับ เป็นแข้งมือสองที่เราไปเบิกมาจากเชียงกงที่เขาลื้อรถขายเนาะนะครับ ก็คือเราจะก็เป็นแข้งแท้นี่แหละเราก็จะมาทำไว้ให้ขายให้กับพี่น้องที่ชอบในการสนใจที่แบบทำรถลูกใหญ่ๆโตๆเงี้ยมันมีโอกาสที่จะพังได้ง่าย เราก็เลยทำเป็นชุดแข้งเอามาไว้ขายขาดครับ อย่างชุดนี้ก็เป็นดามกันยกไว้สำหรับใส่4วาล์วนะครับ ตั้งแต่ลูก 66 ถึงลูกโตเลยอะครับ 74 75 76 ชัก 11 อย่างเงี้ยเนาะนะครับ ก็คือถ้ามีปัญหาขึ้นมาแล้วก็สามารถสั่งซื้อแล้วก็สั่งให้เราขึ้นซื้อขาดเลยก็ได้นะครับ จะใส่ไดสตาร์ทหรือไม่ใส่ไดสตาร์ทก็ได้นะครับ อย่างงานวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ อย่าง3แข้งนี้ก็ทางลูกค้าเราก็ได้สั่งให้เราทำให้เราไปหาเบิกแข้งมือสองแถวเชียงกงเนี่ยนะครับ มาแล้วก็ให้ขึ้นให้ ก็เลยมารีวิวให้กับเพื่อนๆรับชมนะครับ ครับ ถ้าอยากทราบว่าคว้านแข้งเท่าไหร่ปาดหน้าเท่าไหร่เชื่อมข้างราคาเท่าไหร่ข้อใส่ได้ไม่ใส่ได้ก็แชทไปสอบถามได้เลยนะเดี๋ยวมีแอดมินรอตอบนะครับ เรื่องของเรทราคาในการทำนะถ้าใครสนใจที่จะส่งมาทำนะครับ ส่วนใครที่คิดว่าไม่สะดวกส่งมาอยากซื้อขาดเลยก็ทักแล้วก็สอบถามพูดคุยกับเราได้นะว่าจะตีบ่าลูกปืนด้วยไหมอย่างในกรณี3แข้งนี้ก็รู้สึกจะมีคู่นี้ลูกค้าสั่งตีบ่าลูกปืนด้วยนะครับ ก็คือเราทำการเชื่อมกันยกกัดอะไรเรียบร้อยเสร็จเนาะเราก็ยิงทรายเคลียร์ให้นิดนิดหน่อยให้มันดูไม่ดำมาก แล้วก็อย่างเจ้านี้ก็สั่งตีบ่าลูกปืนไปด้วย ตีบ่าลูกปืนเราก็ เรียกศูนย์กลับมาให้นะ ไม่ต้องกลัวว่าบ่าจะดึงหรือเบี้ยวนะตอนนี้เราเรียกศูนย์เดิมกลับมาหมดแหละแต่ถ้าตัวไหนที่ไม่ได้ตีบ่า เราจะบล็อกบ่าฐานเดิมให้มันใกล้เคียงของเดิมที่สุดนะครับแต่ถ้าจะเอาชัวร์ก็แนะนำให้ตีบ่าลูกปืนไปพร้อมนะครับโอเคครับ ถ้าสนใจที่จะส่งงานมาทำก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์โทรข้างมุมหน้าจอเนี่ยฮะแล้วก็ถ้า ใครที่เข้ามาครั้งแรกรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดตามกด Subscribe นะครับเราจะมีสินค้าแล้วก็มีอะไร ที่เราจะนำมา รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมทุกอาทิตย์นะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้าแคร้งเวฟ125เชื่อมกันยกแบบขายขาดหรือส่งมาทำก็ได้นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah?